เรียบร้อย กัด อืม เรียบร้อยทุกคน ใช้เดิมเลย เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะ กัด อืมคนตัวนี้ไซส์ใหญ่ คือไซส์ใหญ่ครับ มาเจอกันอีกครั้งกับการเดิน street นะ ครั้งนี้พอมีเวลาว่างแป๊บนะครับ ประมาณสักสองชั่วโมงนะ ก็มาดูหมายเดิมเป็น คลองบางซื่อนะครับ ก็จอดรถไว้ข้างทางรถไฟนะ แล้วก็เดินเข้าหมายครับผม ไปลุยกัน มาลอง เยือนถิ่นเก่าอีกครั้งนะครับ ไม่ได้ตกนานนะนะ street นะคิดถึง ไปทุกคนไป skipping กัน โอ้น้ำลงนะทุกคน อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ คันก็จะเป็นคัน Element นะนี่ เป็นคันข้อปักนะครับ จากทางค่ายนะ Element ตัวนี้ weight สี่สิบสอง ครับ ความยาวหกฟุตเจ็ดนะ ก็มา เล่นเป็นแนว street ดูบ้างครับ ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ มาส่งเหยื่อ เป็นปลายางลงคอนะครับ ตะกั่ว สามจุดห้า นะ รวมๆแล้วชุดนี้สายหน้าเนี่ยน่าจะมีประมาณ เจ็ดแปด กรัมนะ ประมาณนั้นนะครับ สายเป็น พี ศูนย์จุดแปด แบ็กกิตนะ สายหน้า ยี่สิบ ปอนด์ ribbon ครับ ยี่สิบ ปอนด์ก็พอนะ เผื่อมันติดมาอะไรมันจะได้ เออขาดแค่เฉพาะชุดหน้านะครับ เราจะได้ไม่ต้องต่อ ต่อสายใหม่นะ ไปลองดูกันทุกคน ไม่ได้ตกนานแล้วเนี่ย กับงาน skipping นะครับ มาเดี๋ยวลองดูสีเลมอนทุกคน สีมันแจ่มๆหน่อยนะ เพราะว่าน้ำมันออกจะดำๆนะครับ เอาให้แบบว่า พอมันเห็นแล้วมันแบบ ต้องกัดอ่ะ เห็นแล้วคืออดใจไม่ไหวอะต้องเอาเลย เห็นง่ายๆหน่อยครับ ไป ถ้ามีตัวน่าเอามากๆนะ บางทีช่วงนี้น้ำมัน น้ำมันตื้นปลามันก็จะเห็นเราง่าย พอปลามันเห็นเราง่าย มันก็จะไม่กัดเบ็ด ก็จะ ยากหน่อยครับ จริงๆน้ำต้องเยอะกว่านี้นะ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้จะสวยกว่านี้ ครับ <laughs> ตัวกระเตี้ยวนี่ ตัวกระเตี้ยวทุกคนเนี่ยปลาช่อนนะ ตัวนี้นึงครับ ปลายางลงคอ มันมีขยับอยู่ไม่เหลือถ้า มันมีตัวก็ไม่เหลือแล้วยังไงก็กัดครับ กัด อืม กัด อืม เอาแล้วทุกคนกัดผิดทีนึงนะครับ กัดก็จะอยู่บนบกกันนะกัดผิดทีนึง หยุดรอมัน หยุดรอมันก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะ ปลาช่อนใช้ดีๆครับอ้วนๆเลย อ้วนๆเลย นะ นะครับ อ้วนตุบนะตัวนี้นะโห อ่ะโหตัวอ้วนตับเลยทุกคน นะ เอาปลาป่ะเอาไหม เอามาเอา อ่ะเดี๋ยวให้น้องไปนะครับ ปลาช่อนนะ เอาน้องไปทำกินได้ตัวนี้ ครับผมตัวอ้วนๆเลย จับเป็นป่ะจับนี้ก็ได้เนี่ยเอามือเอาเอามือสอดเข้าไปตรงนี้มันอ่ะ เออสอดเข้าไปใต้เหงือกกำแน่นๆกำแบบนี้ เนี่ย เออนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ครับ
น่าจะเหยื่ออะไร
ใช้ปลายางธรรมดานี่แหละเท็กซัสลิก ระวังมันตกน้ำนะเดินบนบน เดินข้างบนเดี๋ยวมันดิ้นตก เรียบร้อยทุกคน <laughs> ไซส์จิ๋วครับ นี่ปลาช่อนไซส์จิ๋ว กับปลายางลงคอนะ กินปุ๊บวัดปั๊บ นี่ครับ ไซส์โหอ้วนตับเลยนะไซส์ประมาณสักขีดหนึ่งครับ กับปลายางลงคอเห็นไหมครับปลายางตัวขนาดนี้ก็ จัดการได้นะครับกับปลายางลงคอ ช่อนไซส์จิ๋ว ปล่อยน้องไปครับ โทษทีนะ ไป กัดปุ๊บวัดปั๊บ อยู่ที่จังหวะการกัดครับ กัดแม่นก็เรียบร้อย ทำหา ไซส์ที่มันดีกว่านี้นะครับ หายไปแล้ว หาจุดที่มันนอนได้ก็เสร็จแล้วแน่นอน จะหาจุดที่มันนอนก่อน เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยทุกคน เราจะหาจุดที่มันนอนได้ไม่เหลือครับ เมื่อกี้ไม่มีขยับอยู่ทีนึงนะ เมื่อกี้ไม่มีขยับอยู่ทีนะครับผมก็เลย ถอยเข้าไปใหม่นะ ใช้การฟิปเข้าไปใหม่ครับ เรียบร้อยเลยฉวยจะได้กลับไปยางลงคอนะ มาได้แต้มมาทุกคนกลับไปยางลงคอนะครับตัวนี้ไซส์ประมาณสักสี่ขีดนะสามขีดสี่ขีดอ้วนๆเลยนะครับกลับไปยางลงคอกับหมาย street แบบนี้นะ ตะกั่วเป็นตะกั่ว ของ mahseer เหมือนกันนะครับขนาด สามจุดห้า นะ นี่กับไปยางลงคอคนหมายแบบนี้นะ ฟิปเข้าไปครับ ไม่เหลือครับเจอตัวกัดแน่นอนนะครับแบบนี้นะสนุกสนุกสนุกกับการส่งเหยื่อเนี่ยนะครับไม่ได้สนุกกับตัวปลานะเพราะปลา ไซส์ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยน้องไปนะครับ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วปล่อยน้องไปนะ ตอนนี้ กัดเต็มเต็มคำครับ ไซส์สวยๆนะเนี่ยนะ ปลาช่อนคลองบางซื่อเตาปูนนะครับ ไป รอดครับ นะครับผมส่งเหยื่อเข้าไปในจุดนั้นนะจุดตรงนั้นนะครับ อ่านว่า มันต้องมีตัวอยู่นะเพราะว่ากระแสน้ำที่มันมามันตรงนั้นนะมันเป็นการวนของกระแสน้ำมันมีแอ่งให้ปลาอยู่ได้ครับผมก็เลยพยายามคอยเข้าไปนะไม้แรกไม่เข้าครับ อาจจะมีตัวขยับอยู่เห็นยุบยุบอยู่ก็เลยพยายามส่งเข้าไปพอส่งเข้าไปอีกทีนึงก็เรียบร้อยครับ กินเลยนะตรงนั้นนะ ไซส์โอเคอยู่ครับไปเดี๋ยวลองอีกเผื่อมีสักตัวนะ เนี่ยมันมีแอ่งอยู่นะ ออกมากัดปึ้งเลยนะ หาตัวให้เจอครับกัดง่ายแน่นอน เรียบร้อย เรียบร้อย ส่งถึงตัวกัดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะ มาอีกตัวแล้วครับกับยางลงคอนะนี่ ใช้ดีๆครับไซส์ประมาณสักสามขีดสี่ขีดนะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวปล่อยน้องไปครับผมคือส่งเหยื่อ พอถึงตัวเจอตัวมันก็ใส่เลยนะครับนะ สำคัญตรงส่งเหยื่อนี่แหละนะครับหมายแบบนี้นะ อ่ะทุกคน อ่ะ ปล่อยทุกคน ช่อนตัวนี้นะ ไปครับ อุ้ย อืม สนุกสนุกครับผม ไอ้สวยๆ ส่งเหยื่อมีผลมากนะครับหมายแบบนี้นะส่งเหยื่อให้มัน ไปให้ถึงตัวปลา ก็จะ มีผลงานดีๆนะครับ ทุกวันนี้ YouTube สามารถปักตะกร้าสินค้าได้แล้วนะครับด้านซ้ายมือนะคลิกคำว่าดูผลิตภัณฑ์นะครับเลือกช็อปสินค้าได้เลยผมได้คัดสรรร้านค้าจากแอป Shopee นะได้มาผูกกับ YouTube แล้วก็ให้นานาได้ช็อปตรงนี้ได้เลยครับคลิกผ่านตรงนี้ได้เลยนะหรือไม่ก็ทักผ่านเพจนะครับ Mahseer Tackle นะสอบถามทางแอดมินได้เลยว่าต้องการสินค้าตัวไหนนะครับภายในคลิปผมมีทุกตัวแน่นอนนะเลือกช็อปกันได้ตามสบายเลยครับผมทุกวันนี้ เห็นตัวยังไม่กัดเลย เอาไหม หนีไปแล้ว ไม่เอาครับ กัด อืม กัด อืมคนตัวนี้ไซส์ใหญ่ คือไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่มาแล้ว ตัวนี้ใหญ่ทุกคนตัวนี้เป็นโลครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ โอ้ยตัวนี้ ตายแล้ว ทุกคน โอ้โหตัวนี้ บอส บอสครับ โอ้โหตัวนี้ทุกคน ดู ตายแล้ว โอ้โหเดี๋ยวขอถ่ายคลิปสั้นหน่อย โอ้โหทุกคน ตายแล้ว บอสบอสครับบอส บอสทุกคน สายจะขาดหรือเปล่า ผมจะใช้ ใช้น้ำหนักมันเหวี่ยงขึ้นนะครับ ดึงสายกลัวจะขาดนะ ไปแล้วปลายางไปแล้ว ลงคอไปแล้ว เอ้ย ยอดทุกคนเอ้ย กับหมายแบบนี้นะครับปลาช่อนไซส์นี้นะ โอ้โหหาจนเจอครับ หาจนเจอทุกคนดู โหไม่น่าเชื่อจะเอาขึ้นได้นะครับดูทุกคนดูกับปลาช่อนไซส์นี้นะ ดูครับ สุดๆ Element นะ อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปน้องกันครับผม ในที่สุดก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับกับปลาช่อนหมายที่นี่นะกับหมายคลองบางซื่อเตาปูนนะนี่ทุกคน มีโลครึ่งนะครับตัวนี้นะ เจอบอสอีกแล้ว flip เข้าไปนะครับกัดปึ้งเลยวัดนี่คันเด้งๆนะครับคันบึ้งๆเลยนะ นะสุดยอดครับตัวนี้ กลับไปยังลงคอ เจอเป็นโดนแน่นอนกับสีเลมอนแบบนี้นะ ไม่พลาดแน่นอนครับกับช็อคหน้ายี่สิบปอนด์รีโวนะโหเด็ดๆทุกคน คันที่ใช้ก็เป็น Element นะครับเวทสี่สิบสองนะตัวนี้เป็นคันคอปลั๊กนะครับทุกคนพี่ทับแกทำมาเพื่อคอปลั๊กโดยเฉพาะเลยนะส่วนผมก็เอามาเล่น street ครับทรงเหยื่อง่ายๆทรงเหยื่อมันๆนะ นี่เลยไซส์นี้ก็เอาอยู่ครับผม กับ Element สุดยอดสี่สิบสองนะครับคันนี้ ทุกคน ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวปล่อยน้องไปนะ มันเป็น trophy ของเรานะครับกับหมาย street แบบนี้นะเราก็จะปล่อยให้ไปเป็น trophy ของคนอื่นต่อไปครับก็ยังจะปล่อยให้คงอยู่นะยังฟิตอยู่ครับยัง รอดแน่นอนนะครับตัวนี้นะยังฟิตอยู่เราจะไปปล่อยให้เขาเป็น trophy ของ นานาคนอื่นจะได้มาตามหากันอีกนะครับ ไปกับปลาช่อนไซส์ประมาณโลครึ่งนะกับหมายนี้ คลอง บางซื่อเตาปูนนะครับ ก็ มาตามหากันเองนะครับนะนะ เจอแล้ววันนี้ส่วนวันนี้ผมเจอแล้วอิ่มใจแน่นอนนะ ไป ปล่อยไปครับผม รอดแน่นอนนะเพราะว่ายังฟิตอยู่เลยนะ <sighs> trophy จะมีความหมายก็ต่อเมื่อเขาได้มีชีวิตต่อนะครับผม วันนี้ก็พอแล้วอิ่มเอมใจแล้วนะ <laughs> อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้คันผมเลือกใช้เป็นคัน Element นะครับเป็นคัน Element จากค่าย mahseer นะคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อเคาะปลั๊กทุกคนพี่ทับเองสร้างมาเพื่อเคาะปลั๊กนะ weight มาสี่สิบสองมันเหมาะกับการตก street แบบนี้เหมาะกับการ flip เหมาะกับการตก skipping ตีเข้าไปในบ้านแบบนี้ครับเพราะว่าปลายคันมันเด้งนะ ผมก็เลยเอามาลองดูสรุปใช้ได้ดีเลยทุกคน flip เข้าไปแบบคมๆเลยครับนะ กับสาย พี อี ศูนย์จุดแปด แบ็กกิตนะสายหน้าเป็นยี่สิบปอนด์ครับก็ถือว่า ประกบคู่กันได้ดีมากๆนะครับกับหมายแบบนี่นะมันต้องมีการ flip เข้าไปใต้บ้านแบบนี้ครับก็หามุมหาเหลี่ยมดูดีๆนะครับสำหรับหมายนี้นะ หนึ่ง ระดับน้ำมีผลนะครับน้ำเยอะเกินก็ไม่ดีนะต่ำเกินก็ไม่ดีนะครับเนี่ยตอนนี้เริ่มขุ่นแล้วเพราะว่าน้ำมันต่ำจัดหลังจากนี้ก็ปลาจะกัดยากนิดนึงครับเราก็คงต้องกลับแล้วแหละแถมได้ trophy อิ่มเอมใจไปแล้วนะวันนี้นะ โอเควันนี้ก็โคตรมันสุดๆกับนี่ปะยางลงคอ กับหมาย street แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมประกอบชุดสายหน้าแบบ Texas rig นะ rock stopper หน่อยเพราะเวลาเราตีมันจะได้ไม่ตะกั่วมันจะได้ไม่ไปพันกับไออุปสรรคอย่างอื่นนะครับก็เป็น rock stopper กับสายหน้า ยี่สิบปอนด์รีโบน สายหน้าเมื่อกี้มีการพันเสาด้วยนะเอาอยู่ทุกคน ศูนย์จุดแปด ครับสายหน้ายี่สิบปอนด์เอาอยู่กับไอตัวใหญ่เมื่อกี้นะ ก็สนุกอีกวันหนึ่งอ่ะ ไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งที่รับชมจนจบนะครับผมสำหรับหมาย street แบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม สุดยอดนะคลองบางซื่อเตาปูน ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ ไปหา หาเองฝั่งนู้นเองมาฝั่งนี้ อาเหยื่อ โหไม่เคยขอเหยื่อไม่ได้คำเดียวเลยโคตรเจ๋งเลยว่ะ อ่ะอันนี้ปลายางลงคอนะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เหี้ยมเหี้ยมตัวเล็กตีปลาช่อนได้ตีเข้าไปลึกๆอ่ะ
มีตะขอไหมเหอะ
แล้วค่อยๆกอ มีตะขอไหมได้ได้เดี๋ยวพี่เอาให้แป๊บ
ไม่มีตะขอ
อ่ะ
ครับ
ครับ ตกก็สนุก